โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้จะพามาหาดาบใหม่นะ แล้วก็ รีวิวดาบไปด้วยว่าดาบอันนี้มันใช้อะไรได้บ้างนะ อันนี้เป็นดาบของ Rengoku นะ ก็ จากเรื่อง Demon Slayer นะครับ ก็เอามาอยู่ใน Blox Fruits ได้ไงก็ไม่รู้นะ โอเคสำหรับการเปิดหา key ก็ประมาณเป็นแบบนี้นะครับ ก็โห คือแบบเท่จัดๆส่วนวิธีการหานะครับ ก็ให้เรามาที่เกาะใหม่เลยนะครับ เกาะใหม่ก็จะอยู่ข้างๆเกาะหนวดดำนะ ก็มาเกาะใหม่เลย ให้เราขึ้นมาบนปราสาทนะครับ ก็ นี่นะครับบอสมันจะยืนอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราค่อยมาตีบอส ก็ให้เรามาตรงนี้นะครับ แล้วก็พุ่งเข้าไปเลย ตรงนี้จะมีกล่องนะ ก็ เราก็ต้องหากุญแจไปเก็บนะครับ เดี๋ยวจะ spawn บอสให้ดูเลยนะ คือแบบว่าลงทุนจัดๆอะ มาครับ นี่ครับบอสมันก็จะเกิดนะ โอเคนะครับ เมื่อตีบอสตายนะครับ ก็จะได้กุญแจนะ กุญแจที่จะได้ก็มีกุญแจสีฟ้านะครับ กับกุญแจสีขาวนะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ว่ากุญแจแต่ละดอกเป็นไงนะ โอเค แล้วก็ หลังจากกุญแจเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราได้กุญแจสีฟ้านะครับ ให้เรามาเปิดประตูตรงนี้นะ ตอนแรกสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดประตูนะครับ ก็ตรงนี้จะมีประตูให้เปิดนะ พอเราเข้าไปแล้วก็จะเจอ ไอตัวนี้นะครับ ไอตัวนี้คือตัวอะไรก็ ไอตัวนี้เอาไว้ทำอะไรก็เอาไว้ทำ Black Lake V2 นะครับ ส่วน Black Lake V2 เดี๋ยวผมจะมาทำในคลิปวิดีโอต่อไปนะ โอเคสำหรับใครที่ได้กุญแจสีเทานะครับผม ก็ให้เราเข้ามาในตรงนี้เลย แล้วก็เดินชนกล่องเลยครับผม แล้วเราก็ จะได้มาเป็นดาบอันนี้เลยนะ เป็นดาบ Rengoku นะครับ